ครับวันนี้ก็จะมาสาธิตนะครับ วิธีการประกอบชั้นวางนะครับ ก็ชั้นวางนะครับจะประกอบด้วยสองชิ้นนะครับ จะมีตัวกับตัวชั้นนะครับ ตัวชั้นนี่จะมีอยู่สามชิ้นด้วยกันนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราก็จะมาทำการ พับนะครับ มันจะมีรอยพับอยู่นะครับ ที่เป็นเส้นคู่นะครับ กับเส้นเดี่ยว ให้เราพับเข้ามาเลยนะครับครับ จะมีอยู่สองฝั่ง ฝั่งแรกนะครับพับเข้ามาฝั่งที่สองพับเข้ามาแบบนี้นะครับ จะได้เป็นลักษณะนี้ แล้วก็ขั้นต่อไปเราก็จะใช้ตัวชั้นนะครับ ให้เราตั้งตั้งคู่แบบนี้ก่อนนะครับ เราก็จะใช้ตัวชั้น เสียบเข้ามานะครับทีละชั้นทีละชั้น มีร่องอยู่สองฝั่งนะครับ ให้เราทำการเสียบลงไปเลย กดลงไป กดลงไปครั้งแรกเนี่ยจะลงไม่สุดนะครับ จะสังเกตว่ามันจะลงไม่สุด นะครับ เพราะมันจะติดลิ้นอยู่ข้างหลัง ครับจะลงสุดแค่นี้ ไปได้เป็นประมาณนี้ ครับ ตอนนี้ข้างหลังมันยังไม่สุดครับ เราต้องมาดันมันอีกทีหนึ่ง ครับให้มันสุด พอเสียบสุดแล้ว ก็จะเหลือแค่ตัวลิ้นล็อก ลิ้นล็อกเราก็พับนะครับ แล้วก็เสียบลงไปในช่องล่าง ครับแล้วก็ตบเข้าไปเลย ก็จะได้ชั้นเรียบร้อยแล้ว